เอาตังค์เลยเนี่ย
หัวเราะทำไม
เอา
เออ
ไม่ใช่กำลังใจ
เพื่อตังเรา
ก็บอกกำลัง
อะไรรอบ
ทำได้
ใจ
ละพันอ่ะ
เออเอากำลังใจ
เก็บใส่กระเป๋า
แค่แค่นี้เหรอ
รอบละพันไงไปนั่งแล้วกลับมาเดินใหม่
จริงนะ
เออ
อันนี้
เอาไปนั่งไปนั่ง
ได้กี่รอบก็เท่านั้นอ่ะ
อันนี้
ไปนั่ง
สิบรอบก็หมื่นหนึ่ง
ทรมาน ทรมานถูกจังเลย
<laughs> เอา
เอาเอา
จะไล่ตังก็ต้องลงแข็งแรงหน่อย
วนทางไหนวนทางไหน
เอาวนวนวน
อืมเอาวนหน่อยเอา
เอาวนวนวนไปฝั่งโน้นมา
มีใครมาส่งของเหรอ
เออวนก็ได้
ไม่มีไม่มี
วนวนไอ้น้อยวน
มาฝั่งนี้ก็ได้มา
เอาเอากระโถนออก
ไม่มีไม่มีมา
ตาดีซะเลย
เอาเอาดูตัวเองก่อน
เป็นเท่าไหร่แล้วแปดพันแล้วนะ
ไม่รู้
อ่ะเมื่อกี้ในกระเป๋าเจ็ดพันแล้ว
ใช่เหรอ
นี่พันเออรอบละพันอ่ะเดินได้กี่รอบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โห
อ่าเดินกลับไป
เดินหลายรอบ
อ่าหลายรอบก็ได้หลายตังค์
จะได้ตังค์เยอะ
สิบรอบได้จิกบ่วงอ่ะนะ
กูปวดขา
อ่ะยืดตัวหน่อยยืดตัวหน่อย
ไม่เงยหน้ายืดตัว
นะเดินไปที่นั่นน่ะประตูกระจกน่ะที่มันตรงหน่อย
อ่าบิดตัวบิดตั้งกลับไปนั่ง
ม้าหันไปที่เตียงก็ได้ม้าหัน
เออจะได้ไปนั่งพักก่อนแล้วก็ค่อยมีแรงเดินใหม่
เออดีดีดี
หันหันมาเดินมา
กูจะหกล้มซะก่อน
ไม่ล้มนี่หนูจับไว้เนี่ย
เออขามีแรง
ประคองอยู่ประคอง
แม่ที่ได้ตังค์นี่มีแรงเชียวนะ
เออเออ